วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ไปตลาดมาสาวนี่กรี๊ดตึมนะฮะ
เพราะความหล่อของนายสินะ
เปล่าครับ ผมลืมรูดซิป
อย่ามาทำให้ข้าโกรธนะ
เฮ้กาย วันนี้วันสำคัญอย่าลืมละ
วันเลือกตั้งสินะ
เปล่า อีกวันนึง
วันอะไร
วันพีซตอนล่าสุดยังไงล่ะ
อย่ามาทำให้ข้าโกรธนะ
เฮ้กาย วันนี้ฉันไปเจอชาวต่างชาติมา
แล้วทำไมอ่ะ
ฉันถามเขาไปว่ามาทำอะไร
แล้วเขาตอบว่ายังไง
โอเชียน
ฮะ เฮ้ยราฟ โอเชียนนี่ที่แปลว่ามหาสมุทรใช่ปะ
ใช่
แกถามชาวต่างชาติคนนั้นมาว่าทำอะไร ใช่ไหม
อ่าฮะ
ที่เขาตอบว่าโอเชียนเนี่ย แสดงว่าเขามาหาสมุทรใช่ไหม
โอ้โห ถูกเพลงเลยกาย นายนี่ก็ฉลาดใช้เล่นนะเนี่ย แหม แค่ห้านาทีนายก็คิดได้แล้ว คนอื่นนี่เป็นชั่วโมงเลยนะ อือหือ